ถ่ายวิดีโอไว้เลยครับ
น่าจะเป็นปึกอะปึกเท่าไหร่อะ
ดูด้วยกันนะพี่นะ
เขาเขียนว่าอะไรนะ เราจะสู้ไปด้วยกันจุ๊บจุ๊บเมียจ๋า
รักเราจะสู้ไปด้วยกัน
อะไรนะ
เราจะสู้เก็บตังค์แต่งงานไหมเนี่ย
เราจะสู้ไปด้วยกันจุ๊บจุ๊บเมียจ๋า
เราจะสู้ไปด้วยกัน
ไม่เขาจะสู้ด้วยกันกับเมียเขา
หายยัง
ไม่ถ่ายถ่ายวิดีโอ
นี่นะพี่นะ
รับเลยรับเลยไม่เป็นไรรับเลย
1 2
เก็บตังค์แต่งงานป่ะไม่รู้
3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6
เพราะมีจดหมายอยู่
ผมจะบอกอยู่แล้วว่าคุณต้องมี
7 8 9 10 ให้เป็นพวก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30,000
30,000
พี่ว่าปึกนี้น่าจะแสน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40,000ช่วยกันนะพี่นะ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 50,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 6ช่วยกันพี่6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 7 นะ
แดงแดงแดงตุ๊ก
7 แล้วนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2อันนี้แบงค์500 1 2
80,000
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยกี่ใบแบงค์ร้อยกี่ใบ
แบงค์ร้อย3 แบงค์ร้อย
แยกไว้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 แยกไปก่อนไว้
แบงค์ร้อย4 ใบ
แยกไว้
81,900
ใช่ 81,900
แบงค์ร้อย4ใบแบงค์500 1ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8
กองละพัน
81,900 บาทโอเคเก็บเลยเก็บเลย
เก็บนะ
พี่ตายใส่ถุงมือรวบเลยครับ
81,900 บาทเก็บเลย
ครับเก็บนะ
ใส่ถุงเหมือนเดิม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูด้วยกันพี่
81,900
81,900
อ้าว หวยงวดนี้
ทะเบียนรถเขาออกมาแล้วเมื่อวานอ่ะ58เนี่ย
โอ้
81,900 บาท 819
เนี่ยรับกระเป๋าตังค์อยู่ รถมันทับอยู่
พี่ แล้วพี่นะตาดีด้วยผมก็เป็นรูปไปนี่ไง
ก็เป็นรูปในหลวงแล้วบอกตังค์
พี่
แล้วกูจะบอกเอกสารให้เก็บไว้
ผมเห็นไม่เป็นตังค์ไง
พี่นะเจ็บไหมนะพี่นะ เก็บไปส่งให้พี่ทาง
เนี่ยนะหายแล้วซวยกูเลย
โอเคครับ
1,900
ถ่ายวิดีโออยู่จ้ะใส่กระเป๋าเลย
ดีเจเดี๋ยวเข้านี่แล้ววัดตายแล้ว
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าไว้เลย
ใส่กระเป๋าเลย
เออใส่ลงเออ
นั่นแหละใส่กระเป๋าไว้นี่เลย
ใส่นั่นแหละโอ้ไว้เนี่ย
ผู้ใหญ่เป็นพยาน
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยหนูถ่ายวิดีโอไว้
นี่แล้วครับ อยู่ในกระเป๋า อยู่ในมอเตอร์ไซค์ ใช่ครับแต่ลูกค้าถ่ายวีดีโอไว้แล้วล่ะ
นี่นะครับเรียบร้อยนะ
ไปเลยไปเลยใส่ไปเลยลูกไป
ดูนะพี่นะ
ไปใส่ไป
ไปไหนพี่ไปนี่เอาไม่กวาดก่อนตรงนี้
8,900 ไหม
ทะเบียนรถเขาออกไปแล้ว
ใจสักคนที่มองเห็นค่า
81,900 บาท 89
แม้สุดท้าย พบเพื่อการต้องลา จาก
หาให้
ฉัน ไม่อาจ
เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุที่บีบหัวใจอย่างมากนะครับเมื่อตำรวจสภ.วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วงบริเวณถนนโรจนะมุ่งหน้าอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดเกิดเหตุครับพบศพนายจตุพลนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆรถจักรยานยนต์หลังตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุและมีการเคลื่อนย้ายรถจักรยานยนต์ปรากฏว่าพบซองใส่อยู่ใต้เบาะเมื่อเปิดออกมาดูพบเงินสดกว่า 81,000 บาทและมีจดหมายเขียนด้วยลายมือบนกระดาษระบุข้อความเอาไว้ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันจุ๊บจุ๊บเมียจ๋ากู้ภัยที่อยู่ในจุดเกิดเหตุจึงนำเงินใส่ซองจดหมายมอบให้กับตำรวจเพื่อนำไปมอบให้กับภรรยาของผู้เสียชีวิตตรวจสอบอุบัติเหตุนี้ทราบจากพันตำรวจตรีวิวัฒน์จำนาครองสารวัตรสอบสวนสภ.วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดเหตุขึ้นเมื่อเวลา 21:50 น.รถบรรทุกทะเบียนกำแพงเพชรพ่วงทะเบียนกำแพงเพชรด้านท้ายถูกรถจักรยานยนต์ทะเบียนพระนครศรีอยุธยาสภาพพังยับเยินเหตุเกิดบนถนนทางหลวงหมายเลข 309 สายโรจนะวังน้อยมุ่งหน้าอำเภอวังน้อยตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้านนายวิเชียรครับอายุ 47 ปีผู้เห็นเหตุการณ์และอาสากู้ภัยจากมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จุดกิติวังน้อยกล่าวว่าตนเป็นผู้ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรกพบผู้บาดเจ็บอาการสาหัสจึงรีบประสานขอความช่วยเหลือแต่ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุและเคลื่อนย้ายรถจักรยานยนต์พบซองใส่อยู่ใต้เบาะเมื่อเปิดออกมาดูก็พบว่ามีเงินสดจำนวนกว่า 81,000 บาทและกระดาษเขียนด้วยลายมือระบุข้อความว่าเราจะสู้ไปด้วยกันทำให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครต่างรู้สึกสะเทือนใจถึงความรักและความตั้งใจของผู้เสียชีวิตที่จะนำเงินกลับไปมอบให้กับภรรยาด้านร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เปิดเผยว่าภรรยาของผู้เสียชีวิตได้ติดต่อมายังเจ้าหน้าที่โดยแจ้งว่าสามีกำลังขับรถจักรยานยนต์ไปหาตนที่จังหวัดปราจีนบุรีพร้อมเงินเก็บที่ตั้งใจนำมาให้แต่ประสบเหตุก่อนจะถึงที่หมายปัจจุบันญาติได้มีการประสานขอรับศพจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดปทุมธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเงินสดกว่า 80,000 บาทเจ้าหน้าที่ได้มีการถ่ายรูปและมอบคืนให้กับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว